พาไปดูความสำเร็จของ2วิสาหกิจชุมชนชายแดนใต้ครับร่วมปลูกภูมิปัญญาจากขุนเขา สู่ลวดลายอัตลักษณ์บนผืนผ้านำสีของกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าอายุกว่า 300 ปี มารังสรรค์ลวดลายบนผืนผ้าชูซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยว สร้างรายได้สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีของคนในชุมชนอย่างยั่งยืน รายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานนี้ครับ
ปลุกภูมิปัญญาจากขุนเขาสู่ลวดลายอัตลักษณ์บนผืนผ้า ความสำเร็จของสองวิสาหกิจชุมชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่นำภูมิปัญญาและวัฒนธรรมมาผนึกกำลัง ใช้ซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยว สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่เดิม โดยความร่วมมือนี้เกิดขึ้นจากกลุ่มวิสาหกิจบาราโหมราซาตำบลบาราโหมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี และกลุ่มวิสาหกิจกาแฟดำโรบัสต้าตำบลถ้ำคอกอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลากลุ่มคนรุ่นใหม่ที่นำต้นทุนจากร่องรอยมรดกทางวัฒนธรรม ในพื้นที่บ้านบาราโหมและบ้านถ้ำคอก มาสรรสร้างลวดลายบนผืนผ้า ผ่านเรื่องราวมรดกทางวัฒนธรรมอันมีเอกลักษณ์ ผลิตสินค้าผ้าบาติกบาราโหม ชูจุดเด่นด้วยสีของกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าอายุกว่า 300 ปี สวยงามไม่เหมือนใคร และยังเป็นการสร้างโอกาสเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนชายแดนใต้อีกด้วย
การเปิดตัวในวันนี้รู้สึกว่าดีใจมากค่ะที่ทุกท่านชอบทั้งสีแล้วก็ลวดลายอะค่ะก็ถือว่าเป็นการปลุกชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นจากหุบเขาอะค่ะสู่ลวดลายผ้าอัตลักษณ์พื้นถิ่นปัตตานีเลยค่ะเป็นการผสมผสานทั้งเหมือนกับว่าสองแผ่นดินนะคะแต่เราแบบสามารถผสมผสานได้สวยอะค่ะ
คือเราไม่อยากจะให้กาแฟสูญเปล่านะครับ เราก็เลยคิดค้นกันนะครับกับจับมือกับกลุ่มน้องดานะครับบาราโหมตรงนี้นะครับ โดยการใช้สีจากเมล็ดกาแฟนะครับเอามาลงบนผืนผ้านะครับ โดยใช้ลวดลายนะครับที่น้องดาส่วนหนึ่งก็เป็นลวดลายจากถ้ำคอกนะครับที่นั่งวิปัสสนาของหลวงปู่ทวดนะครับเอามาลงบนผืนผ้าถือว่าเป็นสวยงาม บูรณาการร่วมกันนะครับทำให้เป็นการสร้างมูลค่าให้กับทั้งผ้าและก็ทั้งกาแฟ อีกทั้งยังส่งเสริมอาชีพนะครับให้กับชาวบ้านได้อีกทางหนึ่งครับผม
ขณะเดียวกันภาครัฐโดยศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.ก็เดินหน้าอย่างเต็มที่ในการสนับสนุนวิสาหกิจชุมชน สร้างต้นแบบซอฟต์พาวเวอร์ ยกระดับคุณภาพชีวิตคนชายแดนใต้สู่ความยั่งยืน
บรรยากาศข้างหลังผมนะ มีรอยยิ้มมีเด็กๆมีผู้คนมีนักท่องเที่ยวเป็นวิสาหกิจที่ต้นแบบแห่งหนึ่งของภาคใต้ต้นแบบคือความสามารถในการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการสร้างงานสร้างอาชีพ และก็สร้างรายได้ให้กับประชาชนในปัจจุบันก็ได้ข้ามผ่านเส้นแบ่งเขตจังหวัด จากปัตตานีไปสู่สงขลาไปนำลวดลายที่อยู่ในถ้ำ ของที่ถ้ำคอกอำเภอสะบ้าย้อย มีกลิ่นอายของวัฒนธรรมอารยธรรมโบราณตั้งแต่สมัยช่วงศรีวิชัย นะครับเอามาลงผืนผ้า และที่สำคัญก็คือ สีย้อมผ้า เป็นสีย้อมจากกาแฟโรบัสต้าสะบ้าย้อยสมควรอย่างยิ่งนะครับที่เราต้องช่วยกัน ผลักดัน ให้ก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน และก็เชื่อมโยงต่อไปในวันหน้า
อีกหนึ่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในชุมชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้นะคะท่านนายกภูมิใจกับความสำเร็จในครั้งนี้เพราะว่าท่านนายกได้เน้นย้ำถึงการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากที่จะต้องใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นและวันนี้เราได้ผนวกภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับซอฟต์พาวเวอร์ประวัติศาสตร์พื้นที่เกษตรแล้วก็เป็นความร่วมมือของคนใน2จังหวัดร่วมกันมาพัฒนาสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ท้องถิ่นแล้วก็ได้ส่งออกนอกพื้นที่เพราะฉะนั้นจากความสำเร็จตรงนี้ล่ะค่ะรัฐบาลก็จะขยายวงไปยังพื้นที่อื่นเพราะว่าการทำวิสาหกิจชุมชนนั้นต้องการแรงบันดาลใจและความร่วมมือระหว่างวิสาหกิจชุมชนบาระโหมกับที่สะบ้าย้อยอันนี้เป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจหากได้ถ่ายทอดไปในพื้นที่ภูมิภาคอื่นๆดิฉันเชื่อมั่นว่าคนอื่นก็จะต่อยอดแล้วก็เป็นความสำเร็จของท้องถิ่นได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ
นอกจากความโดดเด่นสวยงามของผืนผ้าบาติกบาระโหมที่ปรากฏลวดลายอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมแล้ว ที่นี่ยังมีโปรแกรมการท่องเที่ยวนั่งเรือชมอาทิตย์อัสดง เที่ยวทะเลแหวกปัตตานี ดูฝูงนกนานาพันธุ์ทานนาซิอีแดกัมปงสำรับอาหารพื้นถิ่นเสิร์ฟบนใบตอง ทั้งหมดนี้ดึงคนในชุมชนมีส่วนร่วมในการสร้างงานสร้างอาชีพ และยังให้โอกาสเด็กกำพร้าเพราะทุกการจับจ่ายหากเป็นทุนการศึกษา ทั้งนี้ผู้ที่สนใจสามารถแวะมาสัมผัสเรื่องราวดีๆ คุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่ยังมีร่องรอยให้ได้ศึกษาที่ชุมชนบาระโหมอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี แล้วคุณจะรู้ว่าปัตตานีมีดีกว่าที่คิด มุฮัมมัดเจแมถ่ายภาพณัตยาไสวิริยะ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดปัตตานี